เป็นคนหน้าแบบเครื่องสำอางรักไม่ค่อยหลุด ถ้าช่างแต่งนะ แต่แต่งเองอะหลุด
เครื่องสำอางไม่ได้รักพระเจ้ารักเธอมิ้น
ไม่แต่ว่าแบบคือเป็นคนอย่างที่บอกว่าหน้าแบบไม่ได้มันแล้วก็ไม่ได้แห้งแบบหลุดเป็นขุยอะไรเงี้ยจะใช้แบบเน้นผิวต้องดีคือลงครีมลงเบสแบบลงกันแดดให้แน่นเลย
ค่ะ แล้วเคยได้ของพี่กี้ยาย่าหรืออะไรไหม
โอ้ยมากกี้งกมากมันเอามาขายมันขายมินตั้งแต่อายุ14
โอ้พี่มากกี้ สุดยอดเป็นแม่ค้าร้านผี
ใช่ทุกวันนี้มินก็บอกว่าเธอเป็นสะใภ้จิราธิวัฒน์แล้วนะเธอยังเอามาขายมินบอกว่าไม่ได้
สวัสดีค่ะและนี่นะคะก็คือรายการเคาะโต๊ะนะคะที่เราจะมาเคาะโต๊ะนางเอกตัวท็อประดับประเทศนี่แล้วก็เป็นหนึ่งในแก๊งเฟอร์บี้ด้วยซึ่งบอกเลยว่าเธอคนนี้เนี่ยเขาถึงกับต้องสร้างบ้านขึ้นมาเพื่อแต่งหน้าโดยเฉพาะเป็นบ้านนี้เลยนะคะและเราไปดูกันค่ะว่าเขาจะมีเคล็ดลับความสวยเนี่ยเป็นนางเอกได้ยังไงและเปิดพิกัดช่างแต่งหน้าที่ชอบค่ะตามไปเจอเขากันค่ะมิ้นต์ชาลิดาไป อยู่กับเธอคนนี้แล้วค่ะมิ้นต์ชาลิดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ลุคเนี้ยสวยมากเลยนะ
จริงเหรออันนี้แต่งเอง
ลุค สวยมากซึ่งแบบ
จริงเหรอต่อไปนี้หนูจะไม่จ้างช่างหน้าช่างผมแล้วค่ะ
เอาละเดี๋ยวช่างแต่งหน้าทำผมมาด่าชินะ
อันนี้ก็คือเตยแฟนน้องเป็นคนทำผมให้
โอ้
นางก็หนีบ mermaid สั่งมาที่หนีบผม
อ่ะส่วนนี้คือเครื่องสำอางที่มินมีใช่ไหมคะ
ใช่
เรียกได้ว่าพร้อมขึ้นหน้าขึ้นผมห้องนี้
ใช่แล้วพอตอนที่คุณพ่อแบบคุณพ่อเป็นคนทำห้องนี้ให้มินก็หาแบบมาจาก
ค่ะ
Pinterest แล้วมินก็เริ่มรู้สึกว่าโต๊ะมันเล็กไป <laughs> เพราะว่ามินลืมคิดถึงตอนทำผมอุปกรณ์ทำผม
จริง
ใช่พอทำเสร็จแล้วถึงแบบเราไม่ได้คิดถึงการใช้งานเราคิดถึงแต่ความสวยก็เลยเป็นปัญหานิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรก็เอาอีกโต๊ะหนึ่งมาวาง
แล้วตอนนี้คือดูตรงเนี้ยทุกคนชี้นึกถึงแบบเหมือนร้านเครื่องสำอางอะที่แบบพร้อมจะหยิบจับอะไรได้เลยมีทุกยี่ห้อเรียงกันอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะไม่เคยคิดว่าตัวเองเครื่องสำอางเยอะเพราะเราคิดว่าผู้หญิงคนอื่นอ่ะต้องเยอะกว่าเราเพราะเราอ่ะเป็นคนแต่งหน้าแค่นี้จริงๆแต่งได้เองก็คือแค่นี้ไม่สามารถติดขนตาเองได้กาวติดขนตาเนี่ยเอามาเก็บลูกผมนะไม่ได้ติดขนตาเองติดไม่ได้ใช่
แล้วจุดเริ่มต้นของการแต่งหน้าคืออะไรคะ
มินว่าเพราะว่ามินอยู่ในวงการบันเทิงเลยมันทำให้เราต้องแบบแต่งหน้าเป็นเริ่มจากแบบใส่ระดับงานโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นก็ยังแต่งเองไม่เป็นแต่ก็เข้าใจว่าวอกคืออะไรเกี่ยบีบีหรืออะไรที่มันแบบเป็นซองซื้อจากเซเว่นมาแล้วแบบช่วยตัวเองอะสมัยแบบตั้งแต่แรกเลยนะ 12 13 อะ
ถือว่าเริ่มไวเหมือนกันนะ
เพราะว่าเราเริ่มทำงานตั้งแต่ 9ขวบแต่ว่าเริ่มเข้าใจความสวยจริงๆก็ประมาณ11
ต้องทำงาน ค่ะ
12ก็เลยคิดว่าเป็นการซึมซับมาแล้วเวลาช่างแต่งหน้าเวลาช่างแต่งเก่งๆเราก็ต้องนั่งดูว่าเอ๊ะเขาหยิบอะไรเขาจับอะไรเทคนิคเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ชีอยากรู้ว่าด้วยความที่เป็นนักแสดงอะคือเราเห็นฉากแต่ละฉากในแบบละครอะทำไมเขาไม่ดำอะแล้วทำไมถึงสิวไม่ขึ้นอะสมมติไปถ่ายต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
คือมินว่าอยู่ที่สภาพผิวแต่ละคนนะต้องบอกว่ามินเป็นคนโชคดีเป็นคนที่ผิวไม่เป็นสิวแล้วก็ไม่มันแล้วก็ไม่แห้งเป็นผิวแบบธรรมดาคือจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องผดเรื่องสิวก็เลยทำให้เราอะเวลาแต่งหน้าอะไรมันง่าย
วีดีมากเลยอะ
ใช่เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่แบบไม่เคยมีสิวขึ้นเวลาสิ ขึ้นจะขึ้นแบบหูแบบตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไรผม
แบบที่มันไม่เห็นก็เลยแบบโชคดีแต่จะมีปัญหาอะอย่างแดดดำอะไรเงี้ยมีแน่นอนบางคนแบบผิวดูดแดดแล้วเราก็เป็นคนชอบทำกิจกรรม
ค่ะ
outdoor ขี่ม้าดำน้ำเป็นสาว adventure ก็เลยต้องโบ๊ะกันแดดแบบเยอะๆ
โอเค
แล้วเราโชคดีตรงที่แบบสมัยเราไปโรงเรียนอะครูจะว่าเราว่าทาแก้มมาโรงเรียนแต่จริงๆเราเป็นคนแก้มชมพูเว้ยเป็นคนแบบแก้มชมพูตั้งแต่เด็กแบบเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือแดงทั้งหน้าแล้วก็เคยโดนครูเอา cleansing อะมาเช็ดหน้าว่าแต่งหน้าที่โรงเรียนหรือเปล่าสมัยแบบ
ก็ยิ่งชมพูฉ่ำไปเลย
ก็คือนางก็ถูครูก็ถูจนครูคะแสบค่ะแต่ว่ามินนะเพิ่งมารู้ตอนโตว่าเนี่ยจริงๆไอ้พวกแก้มแดงหรือว่ามินเป็นคนเส้นเลือดเห็นเส้นเลือดหน้ามันก็ไม่ได้มีข้อดีคือฝ้าจะขึ้นง่ายแสงจะลักอะแดดจะลักคนที่ผิวแบบนี้เหมือนแบบเขาบอกว่าเนี่ยมันจะดูดแดดมากกว่าปกติ
ค่ะ แต่มินสวยมากเลยนะ
เพิ่ง รู้
สวยกว่าในทีวี
จริงเหรอ
ใช่มาและต่อไปเรามาดูกันว่านางเอกดีกรีระดับช่อง3เนี่ยเขาใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างนะคะ อันนี้อยากรู้ก่อนเลยว่าต้องมีทุกสี
ช่วงนี้เป็นคนชอบอินลิปเรารู้สึกว่าลิปอะเราต้องทาหลาย layer ไม่ชอบทา layer เดียวแล้วเพิ่งโละลิปที่แบบหมดอายุออกไปก็เลยแบบว่าซื้อเซตใหม่ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าชอบผิวตัวนี้คือทาแล้วมันแบบเราไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะทุกคน <laughs> เราเป็นคนปากลอกเราก็เลยต้องเลือกยี่ห้อลิปที่เรารู้สึกว่ามันถูกกับปากเรา
เอางี้ถ้าเป็นสาวปากลอกเหมือนกันแนะนำยี่ห้อไหนบ้าง
จริงๆอ่ะมินก็ใช้เหมือนปกติเลยนะแบบอย่างพวก
ค่ะ
Dior อะไรอย่างเงี้ยชอบใช้เวลาแบบทาเป็น gloss อะไรแบบเนี้ยแล้วรู้สึกว่าสีมันก็ไม่ได้แบบเยอะเกินไปเป็นคนชอบทาสีแบบธรรมชาติธรรมชาติ
มินบอกผ่านคนปากแห้งใช้ได้อุ้ยแต่เขาเรียบร้อยมากเลยอ่ะคือเหมือนจะเก็บเครื่องสำอางไว้ในกล่อง
ผ่าน นะคะ ต้องใช้เพราะว่าบางทีลืมเราบางคนจำชื่อสีจำชื่ออะไรไม่ได้เลย
แล้วถ้ามี
เป็นคราบอะ
ฉากจูบลิปตัวไหนจูบไม่หล่น
เรารู้สึกว่าอันนี้ก็ดีนะยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ของเกาหลีอะจะทาให้มันไม่หลุดก็คือต้องทาแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ
เอาออกซับออก
เช็ดนิดนึงแล้วก็ทาแล้วรู้สึกว่ามันก็ต้องเป็นลิปที่แบบ matte อะ
โอเคโรแมนด
ในระดับหนึ่งี
ตัวแบบรุ่นแมท
เราเป็นคนที่แบบชอบทาปากหลาย layer ที่บอกว่าไม่ได้ใช้สีเดียวบางคนที่คนถามว่าใช้สีอะไรบ้างเราใช้เกือบ 3-4 สีต่อครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้เหมือนช่างแต่งหน้าแต่งอันนี้
ใช่เพราะว่าดูช่างแต่งแล้วก็มาแต่งเองไม่ได้แต่งเข้มนะก็แต่งแบบธรรมดาอย่างเนี้ยเห็นปะ Dior ก็จะใช้จริงๆก็คือใช้จนมัน
อุ้ยเขาชอบ Dior มาก
แล้วเคยบอกว่าเครื่องสำอางเลอะพระเอกปะ
ไม่เลอะแต่กระเป๋าตัวเอง
เออ
<laughs> แบบเป็นคนเก็บอะไรไม่ค่อยเรียบร้อย
แล้วฉากกอดฉากอะไรเงี้ยมันมีแบบเครื่องสำอางรอง
อ๋อมันจะมีพวกรองพื้นต้องติดอยู่แล้วติดแบบเวลาซบอะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติก็คือต้องติดพระเอกหรือว่าติดตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พื้นติดเสื้อปะ ขั้นตอนดูแลผิว
มินรู้สึกว่าผิวสำคัญมินเป็นคนที่แบบไม่ได้ติดรองพื้นเลยเป็นคนที่ไม่ชอบใช้รองพื้นเลยจะใช้แบบเน้นผิวต้องดีคือลงครีมลง base แบบลงกันแดดให้แน่นเลยอย่างที่เราบอกว่าผิวเราไม่ค่อยมีปัญหาเราก็เลยไม่ต้องพึ่งพวกคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นเท่าไหร่แล้ว
โอเค ค่ะ ค่ะ
base ก็จะใช้ของ จองแซมุนค่ะแล้วก็ชอบใช้แบบเนี่ยสเปรย์อันนี้คือเซตที่แบบเราพกไปกองคือเป็นคนชอบหน้า
อ๋อ
glow หน้าฉ่ำก็เลยจะมีแบบจองแซเยอะมาก
ค่ะ แสดงว่าบินเป็นคนผิวแห้ง
บางคนผิวแบบ ขั้นไปค่อนข้างให้อันนี้จะรองพื้นเวลาไปกองละครจะมีความหนานิดนึงคือของไปกองจะมีประมาณแค่เนี้ยแต้ม
อ๋อก็คืออันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เหมือนเราจะพกไปเองแต่ว่า
พกไปเอง
makeup color ก็คือแล้วแต่ช่างกอง
ของกองใช่แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้อะไรดีเราก็ซื้อไปฝากช่างด้วยเลยก็รู้สึกว่าให้เขามีลิปสีนี้เราใช้แล้วเราไม่แพ้แล้วก็ซื้อให้เขาไปหนึ่งเก็บไว้หนึ่งชุดลิปที่มินทาที่กองก็จะแบบเนี่ยก็ดีของทาร์มินก็ซื้อให้เขาไว้
ของทาร์ต
2-3 อัน
แล้วมีแบบลืมล้างหน้าไหมกลับบ้านมา
ไม่มีไม่เคยลืมเลยเพิ่งคุยคอนเทนต์นี้กับเพื่อนเองว่าแบบสีอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่ากลับมาเหนื่อยๆจะไม่ล้างหน้ามินบอกว่ามินไม่ได้เลยไม่ได้เลยต้องล้างหน้าก่อนน้ำก็ต้องอาบเพราะเรารู้สึกว่าการแต่งหน้ามันทำให้หน้าเราหนักเวลาเรานอนเราอยากสบายที่สุด
อยากดูที่เขียนคิ้วของมินเพราะว่าคิ้วสวยมาก
คิ้วหรอวันนี้มินใช้อันนี้อ่ะ
เฮ้ยเป็น cushion คิ้วเหรอว้าวเปิดมิติใหม่มาก
คือของอะไร แต่คิ้วเราอ่ะไม่ต้องใช้อะไรเยอะอยู่แล้วก็คือบางวันก็คือแค่ปัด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 เขียนฝุ่นๆก็ได้แต่วันนี้ใช้อันนี้ชอบ
สังเกตว่ามินอะปัดมาสคาร่าสีน้ำตาลด้วย
ใช่ช่วงนี้ชอบสีน้ำตาล
สวยละมุนมาก
เพราะรู้สึกว่ามันแบบดูเกาๆหวานๆมาสคาร่าอันนี้ค่ะ
ขอดูมาสคาร่าหน่อยค่ะ Lily by Red ของเกาหลี
ดีนะมินว่าดีนะมินชอบ
แต่เขาขนตาเยอะอะ
แต่เราก็ถ้าเกิดว่าสีดำมินชอบอันนี้
ยี่ห้อลิซ่า
ที่ลิซ่าใช้ใช่ไปซื้อตามนั่นแหละแล้ว
ที่ลิซ่าใช้ ยี่ห้อมูด
ใช่คือทำให้ยาวแบบต่อขนตาได้เครื่องสำอางมินซื้อตามช่างแต่งหน้าหมดเลย
ค่ะใช่ แล้วอยากรู้ว่ามีอะไรที่ซื้อเองไหมเหมือนอยากได้อันเนี้ยเราซื้อเอง
ถ้าจะได้ไปเดินซื้อเครื่องสำอางต้องไปเกาหลีเนี่ยเพิ่งกลับมาจากเกาหลีก็เลยได้ซื้อมันเป็นแบบโครงการใหญ่ที่ได้ใช้ตังค์เลย
แล้วแพงสุดอ่ะ
แพงสุดแพงสุด
แพงสุดก็ต้องเป็นเรื่องของแบบรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยไหมอะอย่างเงี้ยแพงปะ
แพง
มินก็รู้สึกอันเนี้ย
ของ Chanel
ของ Chanel ก็ชอบอันเนี้ยมันบางเบาตอนนั้น
ชอบมินมากเป็นคนแบบเก็บกล่องอ่ะเอ็นด
เก็บกล่องูใช่แต่ก็บางทีก็ไม่ได้หยิบมาใช้มันเพราะว่าขี้เกียจแกะกล่อง
ลืม
อันนี้น่าจะแพงสุดแล้วแหละ
แล้วแก้ม
แก้ม
เป็นคนชอบแก้มนี่แก้ม
โหเปลี่ยนใหม่ไหม
เป็นคนใช้แล้วแบบใช้จริงอ่ะใช้เยอะอ่ะเป็นคนให้ความสำคัญกับแก้ม
โอ้โหแล้วอันนี้คือชมพูกับส้มซึ่งเป็นคนละเฉดแสดงว่ามินรอดทั้งสองสีเลย
ใช่ แต่ชอบส้มมากกว่า
โอ้
แต่ว่าถ้าไปทะเลจะชอบอันนี้กำเชอรี่เชอรี่
อันนี้นะคะจะเป็นของ Explore นะคะเบอร์ Peachy Peach เผื่อมีคนอยากไปตามแล้วก็อันนี้ของยี่ห้อ
เนี่ย อันนี้ของจองแซคือ
ของจองแซมุน
มันทำหล่นทำอะไรบ้างอ่ะ
สี Coral Paste นะคะแล้วก็มีของ
Coral
Glossier ที่มินชอบด้วย
ก็จะชอบอันนี้มินชอบ
เป็น Cloud Paint อ่ะก็คือช่อบ3ยี่ห้อนี้แล้วก็อันนี้ด้วยน้องคนนี้คือ
ใช อันนี้คือก็ชมพู
ของ Benefit Dandelion Dew นะคะจะเป็นสี Soft Baby Pink ไอเทมเขาน่ารักอะแป้งอะแป้ง
แป้งอ่ะใช้เป็นแป้งฝุ่นก็คือนี่ตีวัง
แล้วถ้าสมมติว่าเวลามินออกงานแบบช่างหน้าขึ้นหน้าให้แล้วเขาไม่ได้ไปกับเราด้วยอะเราต้องเติมเองซับเองปะ
ไม่เติมปากอย่างเดียวเป็นคนหน้าแบบเครื่องสำอางรักไม่ค่อยหลุดถ้าช่างแต่งนะแต่แต่งเองอะหลุด
เครื่องสำอางไม่ได้รักพระเจ้ารักเธอมิน
ไม่แต่ว่าแบบคือเป็นคนอย่างที่บอกว่าหน้าแบบไม่ได้มันห แล้วก็ไม่ได้แห้งแบบหลุดเป็นขุยอะไรเงี้ย
เขาล็อกสเปรย์ให้ป่ะ
ก็ล็อกก็ซื้อมาล็อกตามแต่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะขี้เกียจ
คือเดี๋ยวนี้ setting spray อะช่างแต่งหน้าจะเริ่มกลับมาใช้กัน เขาบอกว่ามันสามารถล็อกเครื่องสำอางได้จริง ซึ่งตอนแรกเราคิดว่ามันช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นอย่างเดียวเว้ย แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือการล็อกเครื่องสำอาง ช่างแต่งหน้าชอบ มินชอบ่ตาม
ใช
อ่ะแล้วอย่างงานบอลอะเหงื่อไหลอะ
งานบอล
อุ๊ยงานบอลยมมากเปียกมากปีนี้มินรู้สึกว่าอากาศมันร้อนแบบกว่าปกติใจคิดผิดมากเลยตูที่ทำอีผมลงมาข้างล่างเพ้ราะลืมคิดถึงอากาศมันเหงื่อแบบไหลแบบท่วมอะอ้าวร้อน
กว่าปกติ โอ แล้วมิ้นมีเติมหน้าระหว่างวันไหม
ไม่ได้เติมคือมินอะแต่งจากบ้านไปเลยแล้วก็ไปถึงงานเปลี่ยนชุด
ค่ะ
เข้าสัมภาษณ์แล้วเสร็จมันก็เสร็จแหละ
ถือว่าเป็นการใหญ่ของแบบนักแสดงช่อง3เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ที่ต้องสู้ชีวิตมาก
สู้กับแดดอะสุดๆแล้วอะมินว่าอยากจะแบบว่าปีหน้าเปลี่ยนไปจัดแบบว่าหน้าหนาวได้ไหมคะ
อยากให้แบบมินเปิดโพยพิกัดหน่อยว่าช่างแต่งหน้าคนไหนที่มินชอบ
ก็ต้องดูเป็นงานนะอย่างบางงานแบบฝ่อๆอะไรเงี้ยก็ต้องพี่จิมเนี่ยแต่งมินมาตั้งแต่อายุ10 ขวบ
หา
โอ
ใช่
้
แต่งตั้งแต่สมัยพี่เขาอยู่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางแล้วมินก็วิ่งไปแต่งแบบกับเขาอะจนเขาออกมาเป็นช่างแต่งหน้าทุกวันนี้มินก็ยังแต่งกับเขางานลีนล่าสุดคนก็ชอบที่แบบฝ่อๆหน่อยก็จะพี่จิมช่วงนี้มินจะแต่งกับสไปซ์บ่อยแบบ
ค่ะ สไปดอท19
ใช่
โอเค
มินใช้สไปซ์มาแบบแรกๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าช่วงเนี้ยชอบก็ต้องดูงานไป
เดี๋ยวให้มิ้นท์น่ะเลือกหน่อยว่า3 item ที่มิ้นขาดไม่ได้มีอะไรบ้าง
สมมติต้องไปนู่นเลยติดเกาะอยู่ไอเนี่ยเขาใหญ่ไอติดเกาะ
เขาใหญ่เหรอ เขาใหญ่ไม่มีเกาะติดเขาติดเขา
สามอย่างเองเหรอน้อยจังเลยอ่ะอันนี้ก่อนละกัน
เขาเลือกลิปจูบไม่หลุดนะคะ
จูบไม่หลุดใช่ อุ๊ยให้เลือกน้อยอ่ะ
อันนี้เป็น palette ของ MAC อุ้ยน่ารักมาก
สีน่ารักแต่มันเลอะเทอะมาก
แต่ว่า คุณมินใช้แบบคุณมินใช้จริงคุณมิน
ใช้จริง
แล้วก็เป็นอายแชโดว์นะคะของ MAC ค่ะอันนี้น่าจะเป็นแบบรุ่นซากุระ
ใช่ ทำได้ทั้งแบบเอาอายไลเนอร์มากรีดบางๆฝุ่นๆสีน้ำตาลแล้วก็ค่อยทาแบบว่าสีชมพูชมพูแล้วทาหัวตาได้ใต้ตาได้อันนี้ครบอีกอันนึงเหรออ่ะขนตาก็ได้
ขนตาถือว่าเป็นการแต่งหน้าที่ครบเครื่อง
ครบ
โอเค
ปากแก้มแก้มทาได้
ได้
ครบจบ3 item ลับของมิ้นท์ชาลิ
แล้วเคยได้ของพี่กี้ยาย่าหรืออะไรไหม
โอ้ยมากกี้งกมากมันเอามาขายมันขายมินตั้งแต่อายุ14จนปัจจุบันล่าสุดมินเล่น Nothing But 30 กับมันใช่ปะมันเอาเครื่องสำอางมาขายช่างอะ
แต่เอาจริงนะทั้งชอบเพื่อนชอบไอ้ขายเนี่ย
ช่างชอบ สมัยก่อนเขาเอา Victoria's Secret ที่ยังไม่เข้าไทยที่เป็นครีมทาตัวมาขายมินที่กองอะ
โอ้พี่มากกี้
โอ้ยเหี้ยหัว
สุดยอดเป็นแม่ค้าร้านผี
ใช่ทุกวันนี้มินก็บอกว่าเธอเป็นสะใภ้จิราธิวัฒน์แล้วนะเธอยังเอามาขายมินบอกว่าไม่ได้แต่ช่างก็ชอบช่างบอกว่าราคามันถูกดีถ้าเป็นคนอื่นอะดาวิกาให้ดาวิกาเนี่ยเป็นตอนนั้นเป็นพรีเซนเตอร์จองแซนางซื้อจองแซมาให้ลิแบบเนี่ยของจองแซเนี่ยของดาวิกาหม่ดเลยที่เป็นลิป
เลิศ เออใช
cushion นางซื้อมาให้
อยากเป็นเพื่อนดาวิกาแล้ว
เอ้ยเอ็นดูเออหรอ
คือให้ลิทุกเฉดสีถ้าเกิดช็อปเครื่องสำอางก็ช็อปกับนางก็บ่อยแบบว่าใช้ดีบอกต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย อุ้ยเพื่อนสาวไปอ่ะน่า
ใช่
จริงเหรอ
รัก
ใช่ เพราะว่านางก็จะมีปัญหาเรื่องปากเหมือนกันเราจะชอบไปซื้อปากเธอดีเหรออันนี้นะฉันซื้อตาม
แล้วแบบแก๊งเฟอร์บี้มีคนอื่นเมามอยเรื่องความสวยความงามไหมคะ
ก็จะมีพี่แมทก็คือเป็นคนที่ชอบแต่งหน้านางเคยซื้อลิปสีม่วงมาให้เรา
จริงเหรอ แต่ว่าพี่แมทเขา
คำถามคือใครแต่งใครตาปาดสีม่วงไปไหน
แมทพิรณีซื้อมาฝากแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องมีโอกาสได้ใช้ในงานแบบปาร์ตี้อะไรเงี้ยออกแบบม่วงๆดำๆก่ำๆก็สวยดี
เออ
แล้วเขาไม่ดู
จึง
ใช
บุคลิกเล่ยเหรอ
เต้ยไม่ค่อยอ่ะมิวไม่แต่งหน้า
มีไหม
มิวไม่แต่งหน้าเลี้ยงลูกอย่างเดียวป้าแต้วอ่ะป้าแต้วน่าจะแต่งเยอะแต่ว่ายังไม่เคยค้นกุนะพี่แพงเพื่อนสนิทมินคือพี่แพงอีกคนนึงเป็นคนที่เครื่องสำอางเยอะมากนางเคยไปเรียนแต่งหน้าที่อเมริกา
เออ อ่า
แล้วนางก็จะแบบ
เรียนจริงจังเหรอ
เรียนจริงจังช่วงนั้นนางจะไปอยู่อเมริกาแบบว่าพี่ไปเรียนแต่งหน้าอยากไปเป็นช่างที่อเมริกานางเก็บจนกล่องนางแบบยุ่ยอ่ะนางก็ยังเก็บเล่นเครื่องสำอางพี่แพงเนี่ยต้องเก็บให้ดีไม่งั้นเขาตีมือนะแป้งอันนี้พี่ไว้ปัดแป้งฝุ่นมิ้นเอามาทาแก้มได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้โห detail มากคุณ
เขาเป็นคน detail มากใช่มินก็จะแบบเวลาเล่นเครื่องสำอางเขาก็จะสนุกมาก
พี่แพงเลิศ เมื่อกี้เมาส์มอยกันว่าก็คือว่าตอนนี้มินไม่ได้เป็นสาวคนเดียวในบ้านแล้วมีสมาชิกเพิ่ม
ใช่ ใช่ก็มีแฟนม่อนที่แบบมาบ่อยมากคืออย่างห้องเนี้ยเขาก็จะมาไลฟ์ด้วยคือเขาเป็นเจ้าแม่ตอตอใช่ไหมเขาก็จะมาไลฟ์ขายของมือสองให้เราอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากมีอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กแล้วแม่ไม่มีเพื่อนให้แล้วเพื่อนข้างบ้านก็ไม่มีผู้หญิงด้วย
ค่ะ โอ้ย
เตยทำอะไรให้มั่งวันนี้
เตยทำผมให้ หลายๆงานก็คือนางก็เป็นคนทำให้อย่างไปงานตรงงานแต่ง
จริงเหรอ่
ใช
ว้าวซ่าสุดๆวันนี้มีของมาฝากมิ้นท์ชาลิเพิ่มให้มันเยอะพุ่งเพิ่มเข้าไปอีก
ขอบคุณค่ะ อุ้ยเป็นสิ่งที่อยากได้มา
มีแปรงแต่งหน้า
ก
Archita The Powerpuff Girls นะคะ
ดีมาก
แล้วก็มีที่ปัดแก้ม3สีอายแชโดว์ด้วย
อุ้ยขอบคุณค่ะน่ารักอ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาเก็บกล่องอ่ะมันจะน่ารักสุดๆไปเลยอ่ะ
น่ารักมากกล่องน่ารักเธอสมควรเก็บมากเดี๋ยวต้องมาอยู่ในเคาน์เตอร์อย่างนี้
มาก อุ๊ย เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์ด้วยอ่ะเขาเรียก station นี้ว่าเคาน์เตอร์แล้วมันดูน่ารักอ่ะ
เคาน์เตอร์ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวสุดท้ายให้มินทำท่าเคาะโต๊ะ
อ๋อได้เลย
ฉบับนางเอกหน่อย
เคาะโต๊ะ
โอเคขอบคุณมินค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ